สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่อง มายเฮาส์ Qd wiraya tarot ค่ะ วันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ คลิป นี้จะเป็นการทำนายอ่านไพ่ในหัวข้อที่ว่าไพ่สามใบอยากบอกเล่าเรื่องราวอะไรข้อความอะไรให้ทุกคนได้รับรู้และรับทราบ เออ ข้อความพลังงานต่างๆเหล่านี้สามารถที่จะกลับมาเปิดดูเปิดชมและรับฟังได้ทุกเมื่อในเวลาที่คุณต้องการหรือพบด้วยพบเจอด้วยความบังเอิญ สถานการณ์ณปัจจุบันของคุณในตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างยังดูเหมือนไม่ค่อยจะเป็นใจสักเท่าไหร่ มีอุปสรรคปัญหาต่างๆเข้ามามากมายในชีวิต ในเรื่องของการงานการเงินสุขภาพ บางคนรวมไปถึงเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ตัวคุณยังคงอดทนและรอคอยวันเวลาที่จะผ่านก้าวข้ามผ่านช่วงเวลาตรงนี้ไป และพยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุดในช่วงเวลานี้ หลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตของคุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงไป แต่ตัวคุณยังคงจะต้องมีความอดทนอดกลั้นและต่อสู้พยายามก้าวข้ามผ่านอุปสรรคตรงนี้ไปให้ได้ เหมือนกับที่ไพ่ Temperance และไพ่หกดาบขึ้นมาคู่กันนะคะ เนื่องจากว่าไพ่ Temperance และไพ่หกดาบเป็นไพ่ที่มีความใกล้เคียงกันคือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นและการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ คุณจะต้องใช้ความพยายามใช้ความสามารถความมานะของตนทำให้เรื่องทุกอย่างตรงนี้ เอ่อ สามารถที่จะดำเนินและก้าวข้ามผ่านต่ออุปสรรคปัญหาสิ่งร้ายๆต่างๆ หรือสิ่งที่ทำให้คุณเป็นทุกข์ไม่สบายใจตอนนี้ไปให้ได้ คุณไม่สามารถที่จะอยู่เฉยๆได้ในตอนนี้ สิ่งใดที่คุณสามารถจะทำและประคับประคองในตอนนี้ได้ คุณจำเป็นจะต้องเอ่อต่อสู้อดทนและทำในทุกๆหนทาง ในช่วงเวลานี้คุณค่อนข้างจะมีอารมณ์ความคิดและสิ่งต่างๆทำให้คุณต้องตัดสินใจหรือทำให้คุณต้องพยายามอดทน อดทนสู้ไฟท์เพื่อให้ผ่านกับช่วงเวลาของ เอ่อการที่มัน เหมือนกับว่าโชคชะตาท้องฟ้าไม่ค่อยเป็นใจต่อชะตาชีวิตในตอนนี้สักเท่าไหร่ เรามาดูในเรื่องของ การงานกันดีกว่าค่ะว่าสถานการณ์ตอนนี้ของคุณนั้นเป็นอย่างไร บางคนในช่วงเวลานี้การงานของคุณนั้นมีอุปสรรคมีปัญหาเข้ามา ทำสิ่งใดเสนอสิ่งใดไป ก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยถูกใจไม่ถูก เอ่อ ได้รับการเห็นด้วยจากผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายหรือคนที่คุณนั้นจำเป็นจะต้องพูดคุยนำเสนอด้วย คุณยังคงต้องใช้ความพยายามในการแก้ไขและยังยังเหมือนกับว่าคุณจะต้องกลับมาแก้ไขหรือจัดการอีกในหลายๆครั้ง แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างตรงนี้นะคะ อืม จะผ่านพ้นไปได้ ด้วยความอดทนความพยายามของตัวคุณ บางคนที่อยู่ในช่วงเวลาของการที่ เอ่อ ตกงานอยู่ หางานอยู่ ยังไม่ได้รับ การ ทำงานในช่วงเวลานี้ คุณยังคงต้องใช้ความพยายามความสามารถอดทนสู้ และ เอ่อ พยายามต่อไปเพื่อ สิ่งต่างๆ ก่อนที่เรื่องราวดีๆและสิ่งต่างๆนั้นจะเกิดขึ้นในชีวิตคุณ ช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้น แต่ก่อนที่จะถึงช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงนั้นน่ะ คุณจะต้องใช้ความพยายามความอดทนสู้ค่อนข้างมาก ก่อนที่จะได้รับ เอ่อ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต สำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของการเงิน และการงานในตอนนี้นะคะ ดูเหมือนว่าคุณนั้นน่ะยังคงจะต้อง เอ่อ ให้ ให้เวลากับตัวเองสักนิด สักระยะเวลาหนึ่งในการ คิดพิจารณาไตร่ตรองเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆที่ เอ่อ ทำให้คุณ ต้องให้ความสำคัญในช่วงเวลานี้ อาจจะต้องเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้อง ประหยัดและคำนวณค่อนข้างมากหน่อยในเวลานี้ เพราะมีความเป็นไปได้ว่า บางครั้งอ่ะ เอ่อ การเข้าไปขอความช่วยเหลือและหยิบยื่นขอความร่วมมือจากใครในตอนเนี้ย ก็ดูเหมือนกับว่าพวกเขาเองก็ยังไม่มีความสามารถเพียงพอที่จะช่วยเหลือคุณได้เช่นเดียวกัน มีโอกาสมีความเป็นได้เป็นไปได้ว่าในบางคนนะคะ ที่จะต้องนำบางสิ่งบางอย่างที่คุณมีเป็นสิ่งของที่มีมูลค่าสิ่งของที่มีราคา บางอย่างสำหรับคุณนำไปเปลี่ยนแปลงมาแลกเป็น เงินหรือเป็น สิ่งของอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณสามารถประคับประคองช่วงเวลาตรงนี้ไปให้ได้ก่อนสักช่วงเวลาหนึ่งก่อนที่ทุกอย่างจะดีขึ้น สำหรับคนที่ป่วยไม่สบายเป็นไข้หรือร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงในตอนนี้ เอ่อ คุณจะต้องหมั่นคอยดูแลรักษาสุขภาพร่างกายดูแล ร่างกายของตัวเอง พักผ่อนให้เพียงพอรับประทานยาให้ตรงเวลา เพื่อที่จะทำให้ร่างกายของคุณนั้นกลับมาฟื้นตัวโดยเร็วไวโอกาสที่สุขภาพร่างกายของคุณนั้นจะกลับมาดีนั้นมีอยู่ เอ่อ สองสัปดาห์ที่ผ่านมาตรงนี้ และอีก ประมาณไม่เกินสองสัปดาห์ข้างหน้านี้ถ้าคุณสามารถที่จะดูแลรักษาสุขภาพตัวเองได้ ให้ความให้ความสนใจให้ความใส่ใจพักผ่อนได้เพียงพอสุขภาพร่างกายของคุณจะกลับมาแข็งแรงอีกครั้งหนึ่งโรคภัยไข้เจ็บที่มีจะหายไป เอ่อ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สำหรับคนที่โสดในตอนนี้ คุณรู้สึกว่าคุณยังไม่พร้อมที่จะมีสถานะความสัมพันธ์หรือให้ความสัมพันธ์กับใครในตอนนี้ตัวคุณรู้สึกว่า ตัวคุณเองยังต้องการที่จะใช้เวลาอยู่กับตัวเองและรู้สึกว่าคุณยังไม่ได้มีความพร้อมมากพอที่จะเข้าไปดูแล ใครในตอนนี้ด้วยเรื่องของเอ่อสิ่งต่างๆปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับตัวคุณในตอนนี้คุณก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างเหน็ดเหนื่อย พอตัวคุณอยากจะใช้เวลากับตัวเองแล้วก็ทำในสิ่งต่างๆที่ทำให้คุณ อืมเติบโตและ มีชีวิตที่ดีขึ้นมากกว่านี้ก่อนที่จะนำพาใครเข้ามาในชีวิตของคุณ ส่วนคนที่มีคู่นะคะคนที่แต่งงานแล้วมีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนแล้วตอนนี้พวกคุณดูเหมือนกับว่าอยู่ในช่วงสถานการณ์ที่เอ่อ มักจะให้คำปรึกษาพูดคุยกันบ่อยๆในเรื่องราวต่างๆในชีวิต พยายามที่จะเอ่อถามไถ่ความรู้สึกของกันและกันแล้วก็พยายามที่จะสร้างความสัมพันธ์สร้าง สถานการณ์ต่างๆให้มันกลับมาดูมีชีวิตชีวาและมีความสดใสขึ้นอีกครั้งมีการให้ความสำคัญสำคัญแก่การให้ความใส่ใจเหมือนจะมีบางช่วงเวลาที่คุณไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญกัน มีการงอนมีการน้อยใจบ้างมันเลยมีการพยายามที่จะพูดคุยปรับความเข้าใจกันแล้วก็ในบางคู่บางคนกำลังมีการเตรียมตัววางแผนเพื่อจะเดินทางไปท่องเที่ยวไปสัมผัสบรรยากาศชมธรรมชาติเพื่อทำให้สถานการณ์ความรักของคุณนั้นกลับมาดีขึ้นบางคนนะคะกำลังอยู่ในช่วงของการพยายามคำนวณค่าใช้จ่ายรายได้ต่างๆเพื่อนำมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลง เอ่อ โยกย้าย สถานที่อยู่อาศัยหรือทำให้บริเวณบ้านรอบบ้าน สถานที่อยู่เนี่ยมีความสดชื่น การต่อเติมการสร้าง หรือซื้อเฟอร์นิเจอร์ต่างๆทำให้สถานการณ์มันดูมีความสดชื่นและน่าอยู่ในความรู้สึกของพวกคุณวันนี้ขอบคุณสำหรับทุกคนที่เข้ามาและขอให้สิ่งต่างๆที่กำลังพบเจอในตอนนี้ผ่านพ้นไปได้โดยเร็ววันในเร็วไวทุกอย่าง จะกลับมาดีขึ้นอีกครั้งอย่างแน่นอนขอเพียงแค่คุณต้องอดทนและพยายามต่อสู้ในช่วงเวลานี้ไปอีกสักช่วงระยะเวลาหนึ่งไม่นานนะคะแล้วสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับคุณอุปสรรคปัญหาต่างๆตรงนี้กำลังจะคลี่คลาย เป็นกำลังใจให้ทุกคนผ่านพ้นกับอุปสรรคเรื่องราวตรงนี้ไว้พบเจอกันใหม่คราวหน้าวันนี้สวัสดีขอบคุณค่ะ